เนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้อยู่กับงัวกับควายเฮาเนาะ อยู่กับควายเฮาคือเก่า ย่านพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวพอนเองผูกควายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หลังจากผูกควายแล้ว เฮาก็มาตีข้าวเนาะ กับลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> ข้าวตัวนี้ข้าวแม่นข้าวเหลือน้ำท่วมพี่น้อง หากไปเล็มแล้วเนาะ น้ำท่วมก็ขึ้นมาท่วมนี่อยู่สามเทื่อท่วมเนาะพี่น้อง ก็ได้น้อยหนึ่ง ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็ได้แต่ส่ำนี้แหละเนาะ แต่ว่ามันก็ไคแน่อยู่นี่ ดกเติบอยู่เนาะพี่น้อง อ่ะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวพรถิ่นหนองหลวงคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะ หลายอาทิตย์เนาะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปเนาะ มันก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับบันยากาดยามแลงเนาะ ยามแลงลมห้วยๆ พี่น้อง อากาศหนาวเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงพี่น้อง 5 โมงแลงเนาะ ตอนนี้แสงตะเว็นกำลังสิตกเนาะพู้นเนาะ ตะเว็นเฮาส่องฟ้าเริ่มใกล้จะลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้สิเข้าสู่ฤดูลงไฮ่ลงนาแล้งแล้วเนาะ หลังจากไถไฮ่ไถนาแล้วเนาะ เฮาก็มากะเกียมเนาะ ไว้เนาะ ตอนนี้บ่าวพอนเองก็นอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ นอนอยู่ผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนแรกกำลังสิว่าสิตัดหญ้าเนาะ อันนี้ ตอนแรกว่าสิตัดหญ้า สิลงไปตัดหญ้าแถวคันนาเฮานี่แหละเนาะ บัดนี้ก็เลยบ่ได้ตัดบาดนี้ บ่าวพอนเองก็เลยมาตีข้าวตัวนี้เนาะพี่น้อง นี่เด้ ข้าวตัวนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ข้าวอันเหลือน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ท่วมหมดสองบ่อนเนาะ หว่านหมดสองท่วมสองบ่อน ก็สามเทื่อท่วม ก็เลยเหลือแต่เท่านี้พี่น้องเอ้ย เห็นเด้ เฮาเอาไม้นี่ตีเอาพี่น้อง เด้ เอาไม้ตัวนี้ตีเอาเนาะ เด้ เอาไม้โตนี้ตีเอาข้าว พอนข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะมันบ่หลายนะ คันสิปั่นเอาก็บ่หลาย ตีเอาก็ได้อยู่ประมาณสอบหนึ่งพี่น้อง หากะแก่มาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เด้ แก่มาหากะแล้ว บัดนี้มื้อแลงกะสินอนตีเอาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จักมันสิได้แล้วหรือบ่เนาะ อันนี้กะเถียงไฮ่เถียงนาเฮาเนาะ ข้าวปลูกพี่น้อง ในตะล่าง นอนเฝ้าข้าวปลูก เพราะว่าขนมาไว้พี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาเฮ็ดคลองแล้ว เฮาก็สิได้ลงมาหว่านข้าวหว่านน้ำคือเก่าพี่น้อง นี่เด้ น้ำโตนี้กำลังบกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากน้ำไหลเหลือเท่านี้เนาะ ตะเว็นกำลังสิค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้องเนาะ พู้น เห็นบ่พี่น้อง สิค่ำแล้ว ตอนนี้บ่าวพอนเองกำลังสิเอาควายเข้าไปผูกเนาะ สิเอาควายเข้าไปผูกอยู่แดงอยู่นี่แหละนี่เนาะพี่น้อง อยู่กับบันยากาดท่งไร่ท่งนาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละคือว่าอาชีพชาวไฮ่ชาวนาเฮา เฮาก็อยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ กับบันยากาดลมๆเนาะพี่น้องเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ย นี่ก็ออกมาคนเดียวพี่น้อง ตะกี้หั้นพ่อใหญ่เพิ่นนอนแล้ว พ่อใหญ่ มื้อนี้เป็นวันศีลเนาะ เป็นวันศีลใหญ่ เพิ่นก็เลยเข้าเมือบูชาเนาะ แต่บ่าวพอนเองก็นอนเปลี่ยนเพิ่นเนาะ หลังจากหว่านข้าวเบิดแล้ว บ่าวพอนเองก็สินอนคือกันเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้อยู่กับงัวกับควายเฮาเนาะ อยู่กับควายเฮาคือเก่า ย่านพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวพอนเองผูกควายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาควายมาผูกเนาะพี่น้อง บ่หลายควาย ป้าเพิ่นเนาะ ควายสี่โต ควายห้าโตนี่แหละ ตอนนี้กำลังสิเอาควายเข้าแดงนำ กับบันยากาดยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ หนาวพี่น้อง ลมก็แฮง ช่วงนี้ลมแฮงหลายเนาะ หนาวแฮง นอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนาก็ลมพัดวีๆพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้หนึ่งผู้เดียวมื้อนี้ หนาวจักหน่อย โอ้ ควายเฮาก็ยังอยู่พู้นเนาะ ตอนเฮามา ตอนนี้เอาโตนี้มาผูกก่อน กับหนาวพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้สิลงคลิปเลย นอนตีข้าวพี่น้องเอ้ย เอาไม้ค้อนทับเอา เพราะว่ามันบ่หลาย มันบ่หลายก็เลยบ่าวพอนก็เลยเอาไม้ตีเอาเนาะ แต่ว่ามื้อคืนนี้โตแก่มาวานนี้หั้น พ่อใหญ่เพิ่นตีแล้วแล้วเนาะ เพิ่นตีแล้วแล้ว ยังเหลือโตแก่มามื้อนี้เนาะ เลยบ่าวพอนเองก็สิตีข้าวพี่น้อง ได้อยู่ประมาณสอบหนึ่ง เฮ็ดหลัก บ่าวพอนเองก็สิผูกควายเนาะพี่น้อง เลยบ่เป็นไปได้ ใช้หลัก ตะเว็นก็เริ่มลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตะเว็นต่ำลงต่ำลงแล้วเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าบันยากาศเย็นเนาะพี่น้อง ลมพัดวีวีเนาะ โอ้ มื้อแลงบ่าวพอนเองก็สิตีข้าวโตนี้แหละเนาะ หลังจากเอาควายเข้าแดงแล้วเนาะ เอาควายเข้าแดงแล้ว บ่าวพอนเองสิตีโตนี้แหละนี่ ข้าวเนาะ แก่มาเมื่อกี้นี้ โตนี้อันพ่อใหญ่ตีวานนี้เนาะ มันก็อยากเสียงก้องดังๆ พี่น้อง ลมแฮง ลมแฮงขนาด มื้อแลงนี่บ่าวพอนเองก็สินอนอยู่เถียงโตนี้แหละนี่เนาะ ปลูกไว้พอได้นอน พอได้นอนอันไถไฮ่ไถนาเนาะ หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็เข้าสู่แล้ว กดมันต่อ ได้เกียมเนาะ ว่าสิเกียมอันลงไปตัดหญ้าเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ตัดมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าสิลงไปตัดเอาแต่เช้าเนาะ เก็บข้าวโตนี้ ก็เลยสิตัดมื้ออื่นเช้าเอา ตอนนี้สิเอาควายเข้าแดงก่อนเนาะพี่น้อง ไป เบิ่งตะเว็นเนาะ ตะเว็นเริ่มค่ำลงค่ำลงแล้วพู้น โอ้ หนาว อากาศมื้อนี้เย็นพี่น้องเอ้ย 2 มื้อแล้ว 2 มื้อเลย อากาศเย็นๆ มื้อนี้หนาวๆ เนาะ โอ้ กับภาพเฮาเนาะ เถียงท่งไฮ่ท่งนาเฮา แบบสบายพี่น้องเอ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่แบบ คนนี่ก็ยังบ่ค่อยนอนหลายเนาะ ถ้าว่ายามหว่านน่ะถือว่าคนนี่หลายพี่น้อง ส่ำไฟนี่ถือว่าบ่ขาดแถวนี้หั่นไฟเนาะ นับแต่รถแต่ลางบ่ขาดแถวนี้เนาะ แล่นไปแล่นมาอยู่แถวนี้หั่น อยู่นานี่ก็ม่วนพี่น้องเอ้ย นอนเนาะ นอนผู้เดียวทุกปีพี่น้อง บางเทื่อก็นอนผู้เดียว บางเทื่อก็กับสองคนเพิ่น เพิ่นมานอนนำ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกมาเนาะ ไป มา ควายมาผูกพี่น้อง เข้าแดงยามแลง มาเลย ทั้งงัวพร้อมพู้น งัวก็ยืนทางหลังพู้น แนมข้างหน้าอยู่ งัวก็ได้ ไป มา โอ้ย เป็นตาสิอาบน้ำได้อยู่บ่พี่น้อง หนาวขนาด ไป โอ้ย เย็นเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ท่ง เพราะลมนี่แฮง 2 มื้อเลย จูงควายมาแล้ว ควายตัวนั้นนะ มา เย็นแฮงเด้พี่น้อง อันตราย นี่บ่ ฮะ ผูกควายก่อนพี่น้องเอ้ย ควายมาเลย ต้องได้ผูกควายก่อน เนอะ เนอะ โอ้ย ควายกินข้าวเลย มา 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 เบิ่ง ผูกแน่นๆ เด้พี่น้อง คันบ่ผูกแน่นนี่มันหลุดทั่วลักเมือบ้านเลย ควายตัวนี้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย เสียงกล้องก็อยากรบกวนแหน่เด้อ ลมหลาย แฮงหลาย ไป ไป หลังจากผูกควายแล้ว ไปเอางัวมาอีกพี่น้อง ทั้งงัวทั้งควายเนาะ ค่ำเลย ค่ำลง ค่ำลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นอนตัดหญ้าแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนแรกว่าสิอยู่ตัดหญ้าเนาะ ว่าสิอยู่ตัดหญ้าออกแต่คันนานี่ เพราะว่าคันว่าเฮาบ่ตัดหญ้าออก หนูหลาย หนูน้อยมันหลาย แล้วก็เลยตัดออกมันแปนเนาะพี่น้อง จั่งสิได้หว่านข้าว นอนมื้อแลงจักสิแนวใดพี่น้องเอ้ย นอนมื้อแลงนี่ อากาศก็อยากแบบสี บ่ได้ว่าสีแล้วเนาะ หนาว หนาวแฮง นี่รถไถเฮาเนาะ แก่ข้าวมาแล้วก็แล้วก็มาจอดอยู่นี่ ตอนนี้กำลังย่างไปเอางัวเนาะ โอ้ ใช่พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ ลมแฮงเลย โอ้ ลมแฮงขนาด ลมหมด เป็นไงวะ เสียงลมแฮงพี่น้องเอ้ย รบกวนเด้อ ลมอยู่ท่งแฮงขนาด โอ้ย เสียเด้อ เสียเด้อ มางัวพี่น้อง โอ้ย อันนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันลมแล้วย้านงูเห่าเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ตีงูเห่าตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันลมแหละ งูเห่าขบหมาเนาะพี่น้อง มันอยู่ในป่าหญ้าหั่นแหละเนาะ แถวป่าหญ้าใกล้ๆเถียงงูเห่า ตีเมื่อกี้นี่ก็ตัวหนึ่ง เพราะว่าหมาเห็นเนาะ งูเห่าตัวนั้น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอก หลง บ่ได้ถ่าย เพราะว่าย้านแน่ มันใกล้เถียงนี่มีป่าหญ้าหลาย ขบหมาพี่น้อง จักสิรอดหรือบ่แหละหมาตัวนั้นน่ะ หมาเองนี่แหละมันขบ ขบเลือดออกตีน งูเห่าตัวบักใหญ่ ช่วงลมๆนี่ก็ระวังแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่างูเห่ามันมักออกช่วงลมเนาะ ข้าแต่หมาเห็นหยังวะ มันอยู่แถวป่าหญ้าเนาะ แถวป่าหญ้า หญ้ามันหก อยู่ ไปใช่ ไป ไปพี่ ไป หลังจากเอาควายเข้าแล้วก็เอางัวเข้า เอางัวเข้าแดงต่ออีก ตะเว็นก็เริ่มแดงลงแดงลงแล้วพุ้นพี่น้อง มา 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 ย่างยากหลาย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย สิอาบน้ำได้บ่มื้อแลงนี่ ลมแฮงขนาด มาพี่ ເອົາເຕະ ໄປທາງໃດໜາວ ເອົາ ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາງົວຄວາຍເຂົ້າແດງແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກເອົາງົວເຂົ້າແລ້ວ ເອົາຄວາຍເຂົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາຕີເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາຄ້ອນຕີເອົາ. ລົມແຮງພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຜູກຄວາຍແລ້ວ ເຮົາກໍມາຕີເຂົ້າເນາະ ກັບລົມແຮງຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໂຕນີ້ເຂົ້າແມ່ນເຂົ້າເຫຼືອນ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ຫາກໄປເລັມແລ້ວເນາະ ນ້ຳຖ້ວມກໍຂຶ້ນມາຖ້ວມນີ້ຢູ່ສາມເທື່ອຖ້ວມເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນອນຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ຮະເນາະ ມີອີກຖຽງໜຶ່ງນອນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ຖຽງໂຕນັ້ນ ແນມເຫັນກັນຢູ່ດອກ ເພາະວ່າກໍບໍ່ຢ້ານປານໃດ ຜູ້ນັ້ນກໍນອນຄົນດຽວຄືກັນເນາະ.